สบายดีสบายดีพี่น้องวันนี้สิมาผัดหอยเนาะเชฟกระทะดำสิมาผัดหอยให้ลูกๆกิน เอาน้ำมันมาลูก ไข่ก็เป็นเชฟมาหลายปีแล้วเนาะ แต่บัดนี้กลับมาอยู่เฮือนเพราะว่าบ่มักการเลียแข้งเลียขาหั่นนะ เอาหมักเพชรมาลูก
หัวจนแบบ
เอาไว้ โอ้มึงอย่าหัวสิ เอาไป
อย่ายกของ
มาเด้อพี่น้องพี่น้อง ผัดหอยเล็บม้ามื้อนี้นะ ใส่ชีวิตแบบบ้านๆนั่งพื้นนี่แล้วเนาะคนถูกตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเขานี่แหละ เอาหอยมาลูก
จะไป
หอยเล็บม้าตัวใหญ่ๆจ้า เอาไป โอ้ยผมเอาไปได้ หอยเล็บมาเอาเครื่องปรุงมาลูก ผงนัวขาดไปได้อะไร คนอีสานบ้านเฮาต้องกินแป้งนัว เอาไป มันปลามา
ใส่มันไว้มันบ้าง
ผัดหอยต้องใส่น้ำมันหอย เอาไป
ต้องไปถ่ายเบื้องหลังละ
คนมีความหักต้องมีน้ำตาล เอาไป
เรื่องมันยังมันจะเยอะ
ข่อยกาเป็นเชฟกะ มาแต่เวียงเนาะแล้วบัดนี้หั่น บ่มักการเรียกแข่งเรียกขาก็เลยมาอยู่ตามภาษาบ้านนอกกับลูกกับหลาน ข่อยก็เป็นเชฟมาห้าหกปีแล้ว เบื่ออยู่แล้ว อยู่ตัวเมืองนะ กลับมาอยู่บ้านอยู่เฮือนอยู่กับลูกกับหลาน ใช้ชีวิตแบบบ้านนอกเฮา ผัดหอยเล็บมากมื้อนี้ หาอยู่ในน้ำคลองนี่ดอก ไปหมุดเอากินนี่ แม่นบ่ลูก
เออแม่แม่
มื้อนี้แม่เสียดให้สดสีมือเลย
อย่าเก็บเด้อ
เพราะว่าแม่น่ะมีประสบการณ์การเป็นเชฟนั่นหลายปีแล้ว ไข่จักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวมันสุก เพราะว่าเฮาน่ะบ่ได้ใส่ตะแก๊ส ใส่พื้นเอามาจังไวทันใจ อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาใส่เตาแก๊สบ่ได้ดอก พื้นบ่ได้อึด ใส่พื้นน่ะไว้ทันใจลูกว่าว่า เอาผักมาลูก เอาไป อุ้ยหอมบ่ลูก หอมบ่ หอมใส่ผักบัวละพาหอม ผัดหอยต้องใส่ผักบัวละพา ผักหัวละพาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านคอยเอิ้นผักบัวละพา ชิมลูก ชิมชิม ชิมชิม
หอยบะซุ
เอาไหมเอาไหม ชิมไหมชิมไหม ชิมอีกชิมอีก เอาอีกลูก
แต่ปันยังบ่พออยู่
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
สุดยอดบ่
นี่น่าเลย
อาจารย์มาลูก ไปกันเด้อพี่น้องไปกินข้าวก่อนบ๊ายบาย